ถ้าผมเล่นอาณาแล้วโดนล้วงมา2ตัวแล้วผมเปลี่ยนเป็นคิริโกะผมคิดถูกแล้วหรือไม่คำตอบคือไม่ครับ เพราะว่าถ้าเกิดทีมต้องการอาณาแล้วเราเปลี่ยนมาเป็นคิริโกะ เราผิดนะ สวัสดียาบ้าด้วยครับสวัสดีน้องลินอีกรอบนึง พี่สวัสดีน้องลินไปรอบหนึ่งแล้วนี่ใช่ไหมเอ่ย reload ก่อน พันโซพีคมายิงเราตายได้เลยนั่นน่ะ โอ้ ใครยิงกุ้ยเฉเจ็บขนาดนั้นนะ อยู่ๆกุ้ยเฉรับ damage แบบพึบแล้วเลือดหายไปเลย ฝั่งตรงข้ามจะมีนาโนแล้วนะ โอเคเขามีวินสัน มีนาโน They have Nano Winston and Tracer เขามี3 Ultimate Nano Tracer Nano แล้ว Pulse Bomb แล้วผมตาย Pulse Bomb Nano เขามีวินสัน มี Trans โอเคมีวินสันกับ Transcendence พี่พุทธน้องของตั้งขอตั้งค่าของอนาได้ไหมได้ครับเดี๋ยวรอจบแป๊บหนึ่งนะ They have Winston Ultimate ขวดสวยกดทราน กดนาโนแล้ว โอเคยังมีอติวินสันอยู่ They still have Winston นาโนกดตอน 2001 แปลว่านาโนจะมีตอน 4,000 โดยเฉลี่ย โอเค 3,300 3,300 อีก 700 Dragon Pulse Bomb Dragon Pulse Bomb Nano Mid Fight Winston โอเคเก็บสลีปไปเคาน์เตอร์ Winston เขาใช้วินเซนแล้ว fight นี้เขามีนาโนแล้ว Nano Pulse Bomb Nano Pulse Bomb Dragon Nano Pulse Bomb Dragon โอเค Dragon แล้ว วินเซนยังไม่กด วินเซนยังไม่กดจริงๆเหรอครับแบบดองมากๆเลยนะ นาโนกับวินเซนโอเคนาโนกับวินเซน Tran mid fight Nano วินเซน Pulse Bomb ระวัง Tracer Tracer น่าจะเล็งเราอยู่ Pulse Bomb แล้ว โอเค เหลือนาโนกับวินเซน นาโนวินสันทรานสาม ulti มีทรานแล้วมีทรานแล้ว วินสันไอเขากดนาโนแล้วเนาะกดนาโนแล้วเหลือวินสันเหลือทราน they have Tran and Winston Pulse Bomb กำลังจะมีอีกลูกหนึ่งเพิ่งใช้ไปเมื่อกี้แต่ยังไม่มีใกล้ใกล้มีแล้ว Winston Tran Winston Tran Pulse Bomb Winston Tran Pulse Bomb Winston Tran yeah โอเค Winston Tran Pulse Bomb mid fight โอเคอ๋อวินสันใช้ไป fight ก่อนนั้นนี่อ๋อแต่มีแล้วนี่มีแล้วนี่มีแล้วมีแล้วมีแล้วสวยทรานแล้วกำลังจะมีวินสันวินสัน nano mid fight ทั้งสองอย่างเลยวินสัน nano mid fight วินสัน nano mid fight เปลี่ยนจากฮันโซเป็นบ๊อบโอเคระวังสาม ulti Pulse Bomb วินสันนาโนโยนขวดปักล้างแล้ว Pulse Bomb วินสันยังมีนาโนอยู่นะ Point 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 be careful. ถ้าเขาโดดใส่เราเดี๋ยวเรานาโนเอ้ยเดี๋ยวเราไอ้นี้สวย อุ้ย thank you Jinmu. Oh my god เกือบตายแล้ว I have nano.
30 seconds remaining.
Behind you, Gucci. Tracer here.
10 seconds remaining.
Winston sleep. ฮะ ดิฟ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  ขอร้องล่ะ
Round 1. Complete.
ช่วงนี้oputo ยิ่งตั้งใจเล่น rank อยู่
0-1. Switching sides.
ดูคลิปใน YouTube เสร็จมาดูพี่ต่อชอบพี่เล่นมากเลยครับ ขอบคุณนะครับยินดีต้อนรับนะ คลิป ตอนนี้น่าเอาไปลงเหมือนกันนะ เพราะว่าแบบโฟกัสหนักมาก เป็นไง ชอบผมนับ ulti ไหม รู้สึกว่าเหมือนแบบเหมือนกำลังฟังเครื่องคิดเลขอยู่ปะแต่มันก็จะมีนับพลาดบ้างนะ อันนี้จะเป็นแบบที่ผมหลอนๆบ้าง แบบ บางทีมันลืมอ่ะ ลืมว่าแบบเอ้ย เราเพิ่งโดนไปไม่ใช่เหรอวะอะไรเงี้ย เราไปนับทำไมเนี่ยอะไรเงี้ย ผมนึกว่ามีคนแลกแต้ม ไม่ได้มีคนแลกแต้มหรอก แต่ว่าพอดีช่วงนี้กลับมาอยู่ rank 120นะภาสินก็เลยเหมือนแบบ ถ้าพี่ไม่ตั้งใจเล่นก็คือ พี่ก็ต้องกลับไปอยู่ rank 400เหมือนเดิม <laughs> แบบ rank คน rank แบบ top 500น้อยๆอ่ะแล้วมันแบบเป็น rank ที่แบบไม่ตั้งใจเล่นกันอ่ะแต่คือในเมื่อเราขึ้นมาอยู่ใน rank ที่คนตั้งใจเล่นมันเยอะเราก็ควรจะตั้งใจเล่นให้เหมาะกับสภาพแวดล้อมมันเนาะ เออ ผมที่นั่งฟังพี่พุทธนับ ulti <laughs> สวัสดีชัดชาชัดชาเทคด้วยครับ ลิงโดนพี่นอนหลายรอบมาก ใช่เพราะว่าถ้าพี่ไม่คำนวณ sleep dart ไว้อะพี่จะไม่ค่อยหลับลิงนะ เมื่อไหร่พี่จะทำคำนวณลิงก์คำนวณ ultimate ต้องทำด้วยเหรอ <laughs> เออพี่ครับ overwatch season หน้าทุกคน re-rank เหลือ BR เหรอครับ ไม่ครับ ปกติ overwatch เริ่ม rank ทุกคนจะอยู่ที่โกไม่ก็แพทินัมครับ จะไม่ใช่ที่ rank bronze ครับ ถ้า re ก็คงอยู่ประมาณแพทินัม ไม่ก็บอน เพราะนั่นคือ rank เริ่มต้นของ overwatch rank ของทุก ID ไดนาไมต์ไปแล้ว เราโยนขวดไปแล้ว เซเซอร์โอ้ เกือบตายแล้วไหมล่ะ อุ้ย sleep โดนด้วยเหรอ โอ้ my god โอเค ทีมเขามีนาโนเทรเซอร์วินเซนสาม ulti นาโนเทรเซอร์วินเซนใช้ Pulse Bomb แล้ว เหลือวินเซนกับเทรเซอร์เอ้ย เหลือวินเซนกับนาโน
You're powered up. Get in there.
เอาจินมูบัง ผมจะนาโนกุ้ยเฉแต่จินมูบังอ่ะ โอเค อย่างน้อยคือยังชนะได้อยู่นะ โอเคอยู่นะ เขาใช้วินตันแล้ว นาโนยังมีนาโน มีบ๊อบ มีทราน แหมเอ้ย แย่จัด นาโนบ๊อบทราน นาโนบ๊อบทราน โอเค สามติ วินสันกดตอน 10,000 วินสันจะมีอีกทีตอนประมาณ 12,000เขาบอมบิดไฟ กำลังจะมี ulti เทเซอร์แล้วต้องระวัง ulti เทเซอร์ใช้ไปสักพักกำลังจะมี บ๊อบแล้ว บ๊อบแล้ว เหลือทรานนั้นน่ะ
60 seconds remaining.
อนาท็อป
You're powered up. Get in there.
วินสันพีวินสันพี nice โอเค สวยมาก ฝั่งข้ามเปลี่ยนเป็นเกนจิแล้วไม่มีแอดแล้วเกนจิจะมี ulti ตอน 8,400 โดยประมาณ โอเค ulti ใกล้สุดคือ ulti วินสัน วินสันมีแล้วชัวร์วินสันมีแล้วชัวร์ นาโนไม่ได้ tag นะฮะเมื่อกี้ เดี๋ยวค่อยนับใหม่ก็ได้ แต่นับวินสันก่อน เอ้า จริงๆบิกกี้ต้องมาดันรถแล้วเราไปฮิวกุ้ยเฉนะรู้ป่ะ ที่กุ้ยเฉตายเพราะว่าบิกกี้ไม่มาดันรถเนี่ยแหละ อักอักอักแม่งเอ้ยประตูมา ลืมไปว่ามันไม่เหมือนประตูโอ๊ตหนึ่งแล้วมันมีประตูบังอยู่เราเดินตีประตู <laughs> หัวโขกประตูตาย
You'll have to try harder than that. Over here. Over there. Come over here for here. وريهم قوتك. Healing fortified.
โอ้ยโดนพาบอมโอเคเขาพาบอมแล้วพาบอมตอน 6,900 มีอันติตอน 78 7800 อันติวินสันมีครับถ้าเล่นอย่างนี้มีอันติวินสันชัวร์ ยังไม่ได้เปิดเลยเนี่ย
Come here to get
อุ้ยน่าจะเปิดอันตินะ เหมือนคำนวณ HP HP itching
Enemy in sight. Eyes on a target.
เจ
I'm here.
I have nano soon.
60 seconds remaining.
Not yet, not yet. Go, go, go.
You're powered up. Get in there. I've got you. أنا محدش يقدر عليا.
He ban, he ban, he ban, he ban. Itching, he ban.
وريهم قوتك.
Nice. Holy shit.